โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมศึกชิงปราสาทนั่นเองวันนี้ผมจะมาอ่าเล่นอ่าเขาเรียกว่าตีเมซาสามโดยที่ผมจะตีสองคนกับเพื่อนผมนะครับฝากนี่ก็ฝากไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับช่องเพื่อนผมนี่จะเกี่ยวกับพวกคอมทั้งนั้นเลยนะโทรศัพท์นี่ไม่รู้จะเกี่ยวไหมนะครับก็ตอนนี้เขาเพิ่งจะทำผลงานนะครับผลงานหนึ่งนะฮะก็คือสร้างรถถังนี้ฝากไปกดตามกดติดตามด้วยนะฮะโอเคไปเริ่มกันเลย ไม่รอนานไม่ลานอนนะฮะ วันนี้เราจะตีเมสามสามครั้งด้วยกัน ดูที่ว่าเราจะตีสองคนไงเราจะชนะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน หรือเปล่าเราจะตีเมอื่นแล้วก็แล้วแต่ครับอืมแล้วแต่ความความคิดของเพื่อนผมนะครับก็เริ่มนะครับอืมเริ่มตั้งนานแล้วเลย โอเค นี่ครับ ไม่รอดครับอืมไม่รอด เสียดายจริงๆครับไม่รอด ไม่รอด อ่าอ๋อนี่งั้นโอเค อะไรอ่ะเพื่อนมีอะไร มีอะไรชวนมา อ่าต่อไปเราจะตีเมสองแล้วกันนะครับอืมตีเมสองผมจะชวน เพื่อนผมอยู่แป๊บหนึ่ง มา เราจะตีเมสองกัน ตีเมสองนี่น่าจะรอดเพราะเมสามเรารอดมันแล้วแต่เราเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนต้นไม้เอาออกไปเพราะว่าต้นไม้ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับ เราควรเอาตัวไหนใส่ดี ตัวนี้เพื่อนผมถ้ามาเล่นก็มีแล้วนะไม่ควรเอาใส่ ตัวนี้เราใส่ดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่รู้ดิ มันจะได้แบบ ไม่รู้ <laughs> แก้มันจะได้มีมีบั๊กไง ผิดเดี๋ยวเชิญเพื่อนแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค อ่า ตี มี สอง แล้ว ตีเวฟหนึ่ง ไม่ใช่เวฟฮอนด้านะ ไม่ใช่คนละเวฟ นะ มา เอาเอาต้นไม้ออกก็ไม่ใช่หรอก what the freak เอากดลืมกดบันทึกเหรอพี่เอ้ย โอ้ เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่คือลืมกดบันทึกนะครับ อะไรจะเอามานั้นนะครับ ว่าจะเอาออกไม่เอาออกให้ โคตรทรมานใจ มา เมสามเรายังมีโอกาสรอด เมสองมันก็ต้องรอดสิครับ เออ เมสองมันต้องรอดอยู่แล้ว แต่เมสองมันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ถ้ามีตัวในตัวหนึ่งมาอยู่ตรงเนี้ย มันจะระเบิดตุ้ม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 แล้วมันก็จะตายใช่ไหมล่ะ อ่า อ่าไมเคิลไปโดนว่ะ ตุ้มตุ้มตุ้มแต่ไมเคิลมันมีเกราะป้องกันก็เลยไม่สามารถทำอะไรได้ มีสองนี่น่าจะรอดนะครับ ทีนี้เรียกว่าตีอัศวินม้าผมอย่างเดียวเลย อ่า ตอนนี้ตีได้มาเกือบครึ่งแล้ว โอ้โห เห็นไหม มีสองต้องรอด ไม่รอดให้มันรู้ไป ทั้งอยากร่วมไมเคิลเนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงที่มีปีกข้างบนมันหมายความว่ายังไงอะ บนหัวเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร เนาะ เห็นมัน มันก็แบบ มันดีตัวเท่ดีนะ มันไม่มีกระบนหัว วันนี้ไปอยู่ที่กามเทพแล้ว กามเทพไม่ใช่กามเทศ พระเทศที่ต้อง ต้อง ต้องกราบนะครับ เพราะว่าเขาสวดให้เราฟัง มุกอะไรฟะ โอเค ตอนนี้ตีไปแล้ว ตีไปแล้ว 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 ไปแล้ว โอ้โห ปรากฏว่าชนะครับ อืม เดี๋ยวทำ โอเค ยอดเยี่ยมครับ ได้สีเขียวมา <laughs> โอ้ นี่ ต่อไปจะเป็นการตีครั้งสุดท้ายคือตีเวฟหนึ่งนะครับ ผมจะก่อตั้งทีมก่อน ก่อตั้งแบบแบบนี้เลยนะ สดๆอย่างนี้เลย เอาไปบ้าให้ทุกคนอิจฉาเลยมันทำอะไรเงี้ย นี่นี่ วิธีทำทีมของผมนะครับ กดค้างกดค้างไม่ได้ นี่แล้วก็อ้าวยังไม่หมดเหรอ ให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดไม่งั้นไม่เหมือน แนะนำให้อยู่เอาตัวนี้อยู่ตรงนี้ ต้นไม้จำเป็นไหม ไม่รู้แต่รู้ฟักทองจำเป็น จำเป็น แกะไม่จำเป็นเพราะเรามีตัวเพิ่มเลือดอยู่แล้ว จำเป็น ตัวสลัดจำเป็นไหม ตัวสลัดตัวสลัดจำเป็น แล้วน้ำกิงจำเป็นไหม ไม่จำเป็น อ่า นี่ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าจะได้ โอเคไหม สร้างเลย เชิญเพื่อนมานะครับ ก็คือคุณเกมนั่นเอง มา อันนี้จะเป็นการตีครั้งสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นการตีนะฮะ โอเคไหม <laughs> จัดได้โคตรแบบ สุนทรูทุรทิศเลยแหละ อ้าว อ้าว หมุน หมุน เริ่มเลย <laughs> โอ้ย ใครจัดฐานอย่างนี้ <laughs> โคตรแบบ โอ้ ทุเรศจริงๆอะ โอ้ แบบทุเรศมาก ไม่มีใครกล้าจัดแบบผมสักคนเลยนะครับ อืม เป็นการจัดที่โคตรทุเรศ ทุเรศที่สุดที่สุดในโลกเลย <laughs> เออ ทุเรศจริงๆ มาแล้วเราจะรอดหรือเปล่า มาตีทาง คุณเกมนะครับ คุณเกม เฮ้ย เจ้าสลัดเลือดเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบหก โอ้โห แบบ <laughs> ทางกูเตรียมตีอย่างเดียว เอามาแล้วมาทางนี้มา เฮ้ย มังกร มังกร เดี๋ยว มังกรนี่ก็แบบใจร้อนอ่ะ เออ แบบ ใจร้อนจริงๆ นี่เป็นไง โดนเมธไป โอ้โห โดนมังกรปั่นนะครับ ปั่นนี่แบบละเอียดเลย คนเราปั่น เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งตาย นี่แหละครับ อืม อยากจะเอาต้นไม้แบบนี้เพราะอันนี้แหละครับ โอ้โห แบบ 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 โอ้โห รัวเลยตายแล้วรัว เฮ้ย รอดไหมวะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องรอดดิ เฮ้ย ต้องรอดดิเพื่อน ต้องรอดดิเพื่อนเลย เราเคยรอดมาแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ What ไม่รอดฮะ <laughs> เราไม่มีฐานสตันนี่ไง โอ้โห ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ครับ ก็คือว่า อ่า part นี้ถือว่าเรารอดไปแค่เมซาสองนะครับ เมซาสามกับตีเว็บหนึ่งนี้ไม่รอดนะ ตีแค่สองคนนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ อ่า ฝากช่องเพื่อนผมด้วยนะ อ่า bye ครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ อืม